รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View หนังสือพิมพ์สยามชน เสนอรายการ เส้นทางเศรษฐี
สนับสนุนโดย อินทรีย์ชีวพันธ์ คีโตเมียม นาโนอลิซิเตอร์ และนิวทรีคอปให้การสนับสนุนในการเผยแผ่ช่วยเหลือเกษตรกรโดยดร.เกษมสร้อยทอง รักษาโรคเชื้อราไฟทอปธอร่าเชื้อราแอนแทรคโนสในต้นทุเรียนใบเหลืองต้นโทรมกลับมาฟื้นคืนดีดังเดิม ร้านป๋อมบางลักจำหน่ายเสื้อผ้ารองเท้าเด็กนักเรียนเสื้อผ้าวัยรุ่นเสื้อผ้าแฟชั่นชนิดต่างๆทั้งปลีกและส่ง 0895828134 ทั้งปลีกและส่ง
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
สวัสดีครับ รายการเส้นทางเศรษฐีช่วงหมอพืชเกษตรเงินล้าน กลับกับผมสายชนเคหาธรรมผอ.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือผอ.สีภาคภาคอีสานของข่าวหนังสือพิมพ์สยามชนวันนี้กับกิจกรรมดีๆ ที่วัดบ้านสบาย ผู้ที่อยู่ ด้านข้างนะครับคือเป็น ท่าน หลวงพ่อ พระครูพิบูลสุขวัฒน์นะครับเจ้าอาวาสวัดบ้านสบายเจ้าคณะตำบลรุ่งระวีนะครับก็กราบนมัสการ
เจริญพร
สาธุครับผม อีกท่านหนึ่งคือ ท่านเป็นผู้นำนะครับในเขต ตำบลรุ่งระวีของเราท่านนายกนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลรุ่งระวีท่านนายกบรรพชิตนรดิศสวัสดีครับ รายการเส้นทางเศรษฐีมีโอกาสนำพา ทีมถ่ายทำนะครับคณะบรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์สยามชนคณะ ผู้ที่ มีความสำคัญในการตัดต่อภาพยนตร์นะครับ ได้มาถ่ายในการที่ผู้นำนะครับ ลงทำกิจกรรมพัฒนาพื้นที่ท้องถิ่นบ้านสบายในเขตพื้นที่วัดบ้านสบาย วันนี้เป็นวันที่ลงมือทำงานจริงนะครับพัฒนาจริง โดยการทาสีบูรณะศาลาหลังใหญ่ที่อยู่ด้านหลังนะครับ ขออนุญาตกราบนมัสการหลวงพ่อพระครูนะครับ ได้กล่าวอะไรสักเล็กๆน้อยๆกับผู้ที่ติดตามชมรายการกราบนมัสการนิมนต์ครับ
เจริญพร ขอเจริญพร ท่าน ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้นับว่า เป็นวันดีเป็นวันมงคล ที่ได้รับ การสนับสนุน ช่วยกันในการทาสีศาลาการประเรียนวัดบ้านสบาย ซึ่งอาตมาภาพในนามพระครูพิบูลสุขวัฒน์ ในนามเจ้าวาดวัดบ้านสบายเจ้าคณะตำบลรุ่งระวี ก็ขออนุโมทนาบุญโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คือคุณโยมท่านสายชนเคหธรรม พร้อมด้วยครอบครัวได้เสียสละ นำสีมาเพื่อที่จะบูรณะ มาทาสีศาลาการประเรียนหลังนี้ และในงานนี้ในการนี้ได้รับความอนุเคราะห์ จากญาติโยม ชาวบ้าน ตลอดถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้านหลายๆท่านได้มาร่วมทาสีในวันนี้อาตมาภาพ ในนามเจ้าวาดวัดบ้านสบาย ก็ขออนุโมทนาขอบบุญขอบคุณท่าน โดยเฉพาะกับท่านสายชนเคหธรรมที่ได้เสียสละ ได้สนับสนุนเรื่องสีที่จะมาทาศาลาการประเรียนหลังนี้จึงขออนุโมทนาและวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรุ่งระวีได้มาร่วม ในกิจกรรมทาสีศาลาการประเรียนหลังนี้ จึงขอถือโอกาสนี้เจริญพรและขอให้ท่านทั้งหลายที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันวันนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญมีอายุมีวรรณะมีสุขภละ และปฏิภาณธนสารสมบัติทุกท่านทุกคนขอเจริญพร
สาธุครับ ในการที่ ได้ระดมนะครับคณะท่านผู้นำนะครับโดยนำโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่านกำนันธนเดชแสงสรรแต่ปัจจุบันขณะนี้ท่าน ติดภารกิจนะครับต้อง ไปดำเนินภารกิจด่วนนะครับ ก็ได้มีท่านนายกนะครับที่ จะพบปะกับ พี่น้องในเขตพื้นที่และก็ผู้ที่ติดตามชมรายการ ว่า ในความรู้สึกนะครับในการนำพาคณะท่านผู้นำลงการพัฒนาวัดบ้านสบายของเรานั้น มีความริเริ่มมีความเป็นมาอย่างไรขอเรียนเชิญท่านนายกกล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับผมครับเชิญครับ
และขอบพระคุณ หนังสือพิมพ์สยามชน
ครับ
ที่ให้ความอนุเคราะห์ กับชุมชนวัดบ้านและ ผู้นำ ของชุมชนตำบลลุ่งระวี
ครับ
พอดี ท่านได้ให้ความสำคัญแก่ วัดและก็ผมเป็นตัวแทน ของตำบลลุ่งระวีชาวตำบลลุ่งระวีก็ขอขอบพระคุณท่าน สายชน
ครับ
ที่เล็งเห็นความสำคัญของวัด
ครับ
ได้มาบูรณะได้นำทีม หนังสือพิมพ์สยามชน
ครับ
ผมในนามตัวแทนของชาวตำบลลุ่งระวีก็ขอขอบพระคุณท่านมากๆนะครับผม
ครับครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับครับผม หนังสือพิมพ์สยามชนนำโดยบรรณาธิการข่าวนะครับ และ ท่านผู้นำท้องที่นะครับ โดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตำบลลุ่งระวีนะครับ หลวงพ่อพระครูพิบูลสุขวัฒน์นะครับเจ้าอาวาส วัดบ้านสบายเจ้าคณะตำบลตำบลรุ่งระวี วันนี้ ในนามของหนังสือพิมพ์สยามชน กับการลงพื้นที่นะครับนอกจากเราจะดำเนินรายการนำพาท่านผู้ชมนะครับให้รู้จักการรักษาโรคพืช ให้รู้จักการปฏิบัติในการลงแปลงปลูกไม่ว่าจะเป็นต้นพืชชนิดใดๆก็ตามแต่หลังจากนั้น กิจกรรมที่มีประโยชน์ อย่างเช่น การพัฒนาชุมชนต่างๆ กลุ่มหมู่บ้านที่ยังขาดในการ ที่จะพัฒนาขาดอุปกรณ์ต่างๆหรือ โครงการวัดนะครับ การปฏิบัติวัดร้างให้เป็นวัดรุ่งยังอยู่ในใจของผมเสมอมานะครับวัดที่ยัง ไม่ได้เพียบพร้อมนะครับสีเก่าศาลาเก่าโบสถ์เก่าต่างๆอะไรเงี้ยลักษณะนี้นะครับ กระผมในนามของสายชนนะครับ ฝากผ่านทางรายการฝากผ่านทางท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ขอเชิญชวนนะครับสำหรับผู้มีจิตศรัทธาที่จะร่วมบริจาคนะครับศาลาการประเรียนของเรานั้นยังเป็นศาลาที่มีขนาดใหญ่อุโบสถของวัดบ้านสบายก็ยัง จะต้องทาสีนะครับให้สะอาดสดใสหอระฆังก็อยู่ในสภาพที่เสื่อมโทรมนะครับจะต้องมีการบูรณะและพัฒนาด้วยการทาสีให้ใหม่สด และสดใสนะครับขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาบริจาคทรัพย์ส่วนตัวของท่านนะครับคนละ10 บาท20 บาทนะครับเพื่อสมทบทุนในการซื้อสีนะครับมาทา บูรณะ ไม่ว่าจะเป็นอุโบสถและหอระฆังของวัดบ้านสบายของเรานะครับในนามของกระผมสายชนเคหธรรมวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ ขอกราบลา ท่านผู้ชมรายการนะครับกราบนมัสการลาหลวงพ่อพระครูพิบูลสุขวัฒน์เจ้าอาวาสวัดบ้านสบายเจ้าคณะตำบลตำบลลุ่งระวีและท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตำบลลุ่งระวีท่านนายกบรรพชิตนรดิตนะครับ นำพาทั้ง3ท่านนะครับทั้งหลวงพ่อทั้งท่านผู้นำนะครับท่านนายกนะครับกราบลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ขอเจริญพร
สนับสนุนโดยร้านเดอะปลาทูคิทเช่นกับเมนูแปลกปลาทูกินได้ยันก้าง
สวัสดีค่ะ ร้านอาหารเดอะปลาทูคิทเช่นนะคะ ร้านของเรานะคะนำเสนอเมนูปลาทูค่ะ และเป็นเมนูปลาทูก้างนิ่มนะคะ คุณลูกค้าสามารถทานได้ทั้งก้างโดยที่ไม่ต้องแกะก้างเลยค่ะ เมนูปลาทูทุกเมนูนะคะ เราจะเสิร์ฟทั้งตัวค่ะ ลูกค้าไม่ต้องมานั่งแกะก้างให้กังวลใจเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ทางร้านนะคะก็จะตกแต่งด้วยสไตล์ต่างๆนะคะ คุณลูกค้าสามารถมาถ่ายรูปเช็คอินได้อีกเช่นกันค่ะ นอกจากเมนูของคาวแล้วนะคะ ก็ยังมีของหวานแล้วก็กาแฟสดพร้อมให้บริการลูกค้าอีกเช่นกันค่ะ หากท่านใดนะคะ ผ่านไปผ่านมาถนนเส้น 33 นะคะ จังหวัดปราจีนบุรี เป็นถนนเส้นเดิมนะคะ สามารถแวะมาที่ร้านได้ค่ะ ถ้าหาไม่เจอนะคะ สามารถทักเข้ามาในแฟนเพจร้านเดอะปลาทูคิทเช่นได้ค่ะ search คำว่าร้านเดอะปลาทูคิทเช่นก็ขึ้นค่ะ หรือไม่ สามารถ search ทาง Google Map ก็ได้ค่ะ เบอร์โทรติดต่อนะคะ 089 ค่ะ 9988635 ค่ะ สามารถโทรมาสอบถามเส้นทางหรือออเดอร์อาหารล่วงหน้าไว้ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ร้านเดอะปลาทูคิทเช่นกับเมนูแปลกปลาทูกินได้ยันก้าง
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น